ก๊อฟก็เมื่ออยู่นำบ่
กายกรรมัง
อยู่หลังเก่า
วจีกัมมัง
อยู่คนละคนนะ
มโนกัมมัง
ใส่ใส่
สัพพะปาปัง
ไก่สิไก่สิ
หลายคนหลาย
วินาศสันตุ บาปเพราะโลโภ บาปเพราะโมโห บาปเพราะโทโส
ลานะ
บาปเพราะโมรณกรรม บาปเพราะเวรกรรม
มองนี้ขาด
บาปแต่ปี ได้พลาดพลั้ง ได้ประมาท ต่อพ่อพระนมแก้วคำแสน ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้า และรับหลังก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ขอให้อโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ บาปที่พ่อพนมแก้วคำแสน ได้พลาดพลั้ง ได้ประมาท ต่อข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและรับหลังก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ขอให้เป็นอโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ อย่าได้มีบาปข้อง และจองเวร ต่อกันเทิน องค์พ่อพนมแก้วคำแสน บัดนี้ เจ้าตาย เป็นผี หนีเป็นเพื่อน ไปแล้ว